ตำนานพื้นบ้านภาคอีสาน ตำนานพื้นบ้านภาคอีสานของไทย มีหลากหลายเรื่องราวที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ และประเพณีที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ มีทั้งตำนานที่เกี่ยวข้องกับเทพนิยาย เรื่องเล่าของนักปราชญ์ และเรื่องราวที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ โดยส่วนใหญ่มีการเล่าขานผ่านการปฏิบัติทางศาสนา และการสืบสานประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรม 1. ตำนานท้าวคันธนาม ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในเมืองสาเกต มีสาวทึนทึกวัยกลางคน ที่ทำมาหากินในหมู่บ้าน โดยมีที่นาอยู่ตรงกลางของที่นาชาวบ้านอื่นๆ เมื่อถึงกำหนดการมาของเทวดาบุตร พระอินทร์ได้แปลงร่างเป็นช้างและทำลายข้าวในนาของสาวทึนทึกจนเสียหายหมด สาวทึนทึกผู้โกรธจัดได้ออกเดินทางตามหาพระอินทร์ และระหว่างทางเกิดตั้งครรภ์และคลอดลูกชายชื่อคันธนาม ซึ่งมีชะตากรรมที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ เมื่อคันธนามโตขึ้นและมีอายุได้7 ปี เขาได้ปราบยักษ์ที่รักษาสมบัติและนำสมบัติมาให้มารดา ต่อมาเจ้าเมืองได้เชิญคันธนามและมารดามาอยู่ในวัง และวางแผนให้คันธนามเป็นลูกเขยของตน แต่คันธนามกลับคิดถึงพ่อ และออกเดินทางออกตามหาพ่อ โดยมีเพื่อนร่วมทางเป็นชายที่ทรงพลังสองคน และได้รับไม้เท้าวิเศษที่สามารถทำให้คนตายฟื้นขึ้นมา ในการเดินทาง คันธนามได้พบเมืองที่ถูกยักษ์งูทรวงทำลาย และช่วยฟื้นฟูเมืองนั้น หลังจากนั้นเขาได้เดินทางผ่านเมืองต่างๆ เช่น เมืองผายี เมืองไกรลาศ จนมาถึงเมืองจำปานคร ซึ่งเขาได้ครอบครองเมืองและแต่งงานกับนางสีดาและนางสีไล เมื่อคันธนาเดินทางต่อไปเพื่อตามหาบิดาในป่าหิมพานต์ เขาได้พบพญาช้าง ซึ่งได้สอนและมอบงาทั้งคู่ให้แก่เขา หลังจากนั้นเขาได้เดินทางต่อไปยังเมืองตักศิลา และทำสงครามจนกลายเป็นครูสอนศิลปศาสตร์ ก่อนที่เขาจะถูกหลอกโดยพญาตักศิลา และกลายเป็นแท่นหิน ลูกชายของคันธนาม คัทเนกและคัทจันทร์ได้ตามหาบิดา และช่วยเขาฟื้นคืนชีวิต โดยทำสงครามกับพญาตักศิลา จนได้ชัยชนะ เมื่อกลับมาที่เมืองจำปานคร เกิดการแย่งชิงอำนาจ และคัทจันทร์สามารถเอาชนะรมกระดิ่งหลวง และครอบครองอำนาจในนครจำปาอย่างสงบสุขจนสิ้นอายุขัย 2. ตำนานพระเจ้ารัตนะและนางผมหอม จังหวัดหนองบัวลำภู นานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่แต่งงานกันมานาน แต่ยังไม่มีลูก จึงไปขอพรจากเทวดา และในที่สุดภรรยาก็ท้อง และคลอดลูกสาวชื่อเทวี ที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจนเติบโตเป็นสาว วันหนึ่ง เทวีไปหาของป่าในป่าลึก และหาน้ำดื่ม จนกระทั่งพบแหล่งน้ำในรอยเท้าโคและช้าง หลังดื่มน้ำจากรอยเท้าช้างที่สะอาด เธอรู้สึกหายกระหาย และอิ่มอย่างสมบูรณ์ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เทวีตั้งครรภ์โดยไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ และหลังคลอดลูกแฝดสองคน ตั้งชื่อว่า นางผมหอม และนางลุน นางผมหอมเป็นคนใจดีช่วยเหลือผู้อื่น ขณะที่นางลุนขี้อิจฉาและชอบรังแกน้องสาว ทั้งสองโตขึ้น และถูกล้อว่าไม่มีพ่อ จึงขอให้แม่บอกความจริง เทวีเล่าว่าเธอได้ดื่มน้ำจากรอยเท้าโคและช้าง จึงเป็นลูกของทั้งสองสัตว์ นางผมหอมและนางรุนจึงออกตามหาพ่อในป่า และพบกับพญาช้าง พญาช้างทดสอบโดยให้ปีนขึ้นงวง หากใครขึ้นได้จะได้เป็นลูก พญาช้างยอมให้พิสูจน์ และเมื่อนางผมหอมขึ้นได้ นางรุนก็พยายามแต่ไม่สำเร็จ จนพญาช้างฆ่านางรุนและพานางผมหอมไปอยู่ในปราสาทหิน เมื่ออยู่อย่างมีความสุข นางผมหอมรู้สึกเหงาและอยากพบเนื้อคู่ จึงปล่อยผอบที่มีผมของเธอลงแม่น้ำ พอผอบลอยไปถึงเมืองรัตนา พระเจ้ารัตนะผู้เก็บผอบได้ ตามหานางผมหอมจนพบและทั้งสองรักกัน นางผมหอมพาเขาไปอยู่ในปราสาทหิน แต่ต้องระวังพญาช้างไม่ให้รู้เรื่อง สุดท้ายทั้งสองหนีไป และพญาช้างสารได้ตายจากความเศร้าที่ลูกหลานหนีไป เมื่อตามหาพวกเขาไม่พบ ขณะเดินทางกลับเมือง พวกเขาถูกนางผีป่าผลัก นางผมหอมตกน้ำและแปลงกายเป็นเธอ พระเจ้ารัตนะพบความจริงและได้พานางผมหอมตัวจริงกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข 3. เมืองฟ้าแดดสงยาง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมืองเชียงโสมมีพญาจันทราชเป็นกษัตริย์ปกครอง โดยมีพญาธรรมอนุชาเป็นอุปราช และมีเมืองบริวารหลายเมืองที่เป็นญาติพี่น้องกัน พวกเขามักจัดงานประเพณีและกิจกรรมต่างๆ เช่น กีฬา สกา ตีคลี ล่าสัตว์ เมืองฟ้าแดดมีผู้ปกครองคือพญาฟ้าแดด และมีพระมเหสีชื่อนางจันทาเทวี หรือนางเขียวค่อม ทั้งสองพระองค์มีพระธิดาชื่อนางฟ้าหยาด ซึ่งเป็นที่รักและหวงแหนพระมารดา พญาฟ้าแดดสร้างปราสาทกลางน้ำที่ใช้ศิลาแลง ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าโนนฟ้าแดด และขุดสระน้ำล้อมรอบเมือง รวมถึงพื้นที่ส่วนตัวของพระธิดา ไว้เพื่อการอาบน้ำและเล่นน้ำ อีกทั้งยังมีพระโองการห้ามไม่ให้ผู้ชายใดเข้ามาในเขตหวงห้ามของพระธิดา หากฝ่าฝืนจะถูกลงโทษ วันหนึ่ง พญาจันทราช กษัตริย์เมืองเชียงโสมออกล่าสัตว์ และติดตามไก่ป่าจนหลงเข้ามาในอุทยานของพระธิดาฟ้าหยาด เมื่อถูกทหารฟ้าแดดจับได้ พญาจันทราชอธิบายว่าไม่ได้ตั้งใจล่วงล้ำ แต่เพียงติดตามไก่ป่าเข้ามาเท่านั้น พระธิดาฟ้าหยาดจึงเรียกให้มาพบ และทั้งสองเกิดความรักใคร่ผูกพัน จึงมีความสัมพันธ์ลับๆ จนพระธิดาฟ้าหยาดทรงครรภ์ หลังจากนั้นพญาจันทราชกลับเมืองเชียงโสม และสั่งให้ส่งเครื่องบรรณาการเพื่อสู่ขอพระธิดาฟ้าหยาด พญาฟ้าแดดทราบเรื่องจึงโกรธมาก และไม่ยอมยกพระธิดาให้ พญาจันทราชจึงยกทัพไปเจรจา แต่เมื่อเข้าไปในเมืองฟ้าแดดกลับถูกจับกุมและถูกทหารรุมทำร้ายจนสิ้นพระชนม์ ข่าวการตายของพญาจันทราชทำให้พระธิดาฟ้าหยาดเสียใจจนสิ้นพระชนม์ตามไป พญาฟ้าแดดและนางจันทาเทวีเสียใจมาก จึงสั่งสร้างสถูปเพื่อบรรจุพระศพของทั้งคู่ พร้อมกับหล่อพระพุทธรูปทองคำจำนวน 85,000 องค์ เพื่อสร้างบุญและบูชาในพระพุทธศาสนา สถูปนี้คือ พระธาตุยาคู หรือพระธาตุใหญ่ที่ยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน ภายหลังกองทัพจากเมืองเชียงสาและเชียงสองยกทัพมาล้างแค้นให้กับพญาจันทราช โดยพญาฟ้าแดดถูกฟันตายในสนามรบ ส่วนเมืองฟ้าแดด และเมืองสงยางพ่ายแพ้และประชาชนล้มตายไปมาก ยกเว้นเพียงสถูปที่บรรจุพระศพของพญาจันทราชและพระธิดาฟ้าหยาด ซึ่งกลายเป็นอนุสรณ์สำคัญของเรื่องราวนี้
หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ